สวัสดีครับ AE Inspector นะครับ อันนี้รายการตรวจบ้านแล้วเจอเนาะ วันนี้เรามาเจอเรื่องของก๊อกน้ำกันก็เลยฝากมาให้ทุกท่านดูนะครับ อันนี้เราเปิดน้ำก่อนนะน้ำก๊อกนะครับ เราจะเห็นว่าน้ำนะครับเบากว่าที่เป็นนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องเช็คก็คือเราต้องลงไปดูใต้อ่างครับว่า อันเนี้ยเปิดวาล์วสุดหรือยัง อันนี้วาล์วเปิดสุดแล้วนะครับ น้ำยังไม่แรงอีกแสดงว่าก็น่าจะมีปัญหาที่ หัวก๊อกนะครับ เราก็ต้องเปิดเช็คก๊อกต่อไปว่า ถ้าเราหมุนออกมาแล้วน้ำมันแรงไหม อย่างแรกคือเราไขตัวนี้ออกมาก่อนเลยนะครับ เพื่อดู โอเค เสร็จปุ๊บนะครับ เราต้องเปิดน้ำเช็คว่าตรงนี้แรงไหม อันเนี้ยน้ำเบานะครับ น้ำไม่แรงนะครับ น้ำเบากว่าที่ควร ถามว่าน้ำแรงจะเป็นยังไง ถ้าสมมติเราปิดหัวนะครับ น้ำแรงอ่ะมันจะต้องออกมาฟู่เป็นสีขาวเลยนะครับผม นั่นคือน้ำที่แรง ถ้าแบบนี้แสดงว่าน้ำเบากว่าปกติ ที่สำคัญคือต้องดูในหัวด้วยนะครับ บางทีข้างในสกปรกหรือต้องล้างน้ำแล้วสะอาด แต่อันเนี้ยข้างในเป็นคราบสนิมนะครับ แล้วก็ ล้างไม่ออกนะครับ ถ้าล้างไม่ออกแบบนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้มีคราบสนิมเข้าไปแล้วอุดตันและน้ำไหลไม่สะดวก แต่น่าจะเป็นทั้งสองสาเหตุเลย เป็นที่หัวก๊อกก็ไม่แรงด้วย แล้วก็ตัวนี้มีร่องรอยของการอุดตันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวให้โครงการแก้ไขต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับที่กังวลว่าจะเจอปัญหาแบบนี้เวลาซื้อบ้านซื้อคอนโดนะครับ ให้เราไปตรวจได้ AE Inspector นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์สนใจตรวจบ้านติดต่อมาได้เลยนะครับ วันนี้ AE Inspector ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ